Mix Reaction สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับกับ Mix Reaction นะครับทุกคนโหจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าวมากเซอร์ไพรส์มากนะครับ ซึ่งคือตอนนั้นอ่ะมีกำลังทำงานอยู่ และอยู่ดีๆเห็นข้อความ IG แจ้งเตือนขึ้นมาว่าวานวอไม่ใช่สิ <laughs> วานรัต Live IG คือแบบ oh my god เป็นประสบการณ์พิเศษ เป็นประสบการณ์แบบยิ่งกว่าวันนักขัตฤกษ์ที่แบบว่านานๆทีจะมาครั้งหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งมีก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่พี่วอมา Live IG ในครั้งนี้นะคะทุกคนก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรนะคะรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นไลฟ์เดี่ยวเพราะหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการไลฟ์ใน IG ส่วนตัวของพี่วอนะครับก็นานทีปีหนเนาะทุกคนเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็มาดูไปพร้อมๆกับนี้นะครับก็ไม่เห็นระยะเวลาก็ประมาณ10 นาที 10 นาทีครึ่งนะคะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เป็น
โอ้โห
Filter of the Year
โหฟิลเตอร์ก็คือ สุด
อันนี้คือไลฟ์ยัง
ยอด ขอโทษค่ะ
ไลฟ์แล้ว แต่ว่า มันน่าจะต้องรอ นะนี่ฮะ
สุดจริงพี่คนนี้ I love it
ครับ
มันจะ delay นิดนึง
<laughs> Sorry I love you
ก็ สวัสดีทุกคน
เฮ้ยจอมัน
ฟิลเตอร์คือไปสุดมาก
คือ แป๊บหนึ่ง
ทุกคนก็อย่าลืมไปลงกันนะฮะ
นี่คือเขาไลฟ์จริงเหรอ
ใช่
แรงมาก
เอาแบบร้อนๆดีกว่า
ทำไมเขาถึงมาไลฟ์อะคือเขาอยากไลฟ์หรือว่าเขาไปสัญญาไป
แรงมาก
รับปากกับแฟนคลับไว้หรือเปล่า
แป๊บนะครับ คือ สวัสดีครับพี่โซ ก็ทุกคนฉันไลฟ์
<laughs> เลือกไอ
แป๊บนึงนะครับ
แค่เลือกแบบว่าฟิลเตอร์ก็ปาไปประมาณ10 นาทีละ
ทำไมมัน มัว
อยู่กับนาดลหรือเปล่าเนี่ย
คือ วันนี้นะครับก็ได้เลิกงามยามดีที่ ผมจะ
เฮ้ย
แจกตังค์กระตุ้นเศรษฐกิจแฮชแท็กนะครับ
อ๋อ โอเค
แต่ปัญหามันก็คือ
รู้แล้ว
มันได้แค่ใน retweet มันได้แค่แบบว่า
ทำไง
retweet อะ
เนี่ย ตอนจะแจกไม่คิด <laughs> ทีนี้หาวิธีเล่นเกมไม่ได้
ขอท่าด้อมหมูยอหน่อย ที่เอานิ้วกลางกับนิ้วนางมาแปะนิ้วโป้ง
แรงมาก เอ้ยมือไปโดนอะไรอะหนู
เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยอะ
เนาะไม่โอ้ไอ้หืม
ก็อาจจะเป็นแฟนคลับคุณหรือเปล่า
ท่านผมขออะไรจากแฟนคลับ เรื่องหนึ่งได้ไหม
มือพี่วอไปโดนอะไรอะเป็นแผลอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละครับอ๋อเรียนกันอยู่ครับทำงานกันอยู่เหรอ แผลที่
ที่เว็บเนี้ยมันได้ไงมันได้แค่
มือเป็นแผลเหรอคะ
ใช่
ของแบบว่า retweet
เฮ้ย อ๋อครับไป ล้มตีเทนนิสมาครับ
โอ้โห
ก็เลยเป็นแผลนิดหน่อย
ไม่นิดละมั้งเนี่ยพี่เอ๋ยมันใหญ่อยู่มันเยอะอยู่นั่นอะ
พี่วอเปลี่ยนท่าด้อมด้วยค่ะ คืออย่างนี้นะครับ คือทุกคนคือเราจะยอม คนแบบนี้จริงๆเหรอคือแค่มันมาทำตามเราแต่ว่า
เออแล้วใครเป็นคน
เราต้องเปลี่ยน
เราต้องยืนหยัดเลยนะ
เพื่อมันเหรอ
ใช่ไหม
เราต้องยืนหยัดดิทุกคน
แล้วใครไปบอกให้มันทำท่านั้นอะ
เราต้องเปลี่ยนทางนะ
เรายอมไม่ได้คือ
เกลียดมากเลยอะ
ยอมไม่ได้จริงๆคือผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผมก็จะใช้ต่อไปเพราะว่า
ใช่ไม่ต้องไปยอมต้องสู้
ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยน
ใช่ไหมพี่เก๋มากเลิศไปให้สุด ทำไมต้องไปยอมคนเลี่ยหู้แบบมันด้วย
อะไร
กล้าดียังไงมาใช้ท่าของ
ใช่ครับอย่าไปยอมครับ
พี่วอเนี่ย
คือเท่ากับยอมแพ้นะครับถ้าเกิดเปลี่ยนท่า
<laughs> พูดแล้วขึ้นมากเลยอ่ะ
คือประเด็นคือผมมาไลฟ์เพราะว่า ผมใช้โปรแกรมสุ่มไม่เป็นอ่ะ
แล้วพี่จะใช้
คือถ้าเกิดผมจิ้มนิ้วไปแล้วมัน ทุกคนบอกว่ามันไม่สากลนะครับ หรือจะให้ผมจิ้ม นิ้วไปเลยสุ่มแจก23 ล้าน โบลิวา
<laughs> บริวาร
ไม่ใช่นะ23 ล้านบาท23เฮ้ย23 บาท23 รางวัลนะครับ
แล้วตอนนี้คือจะสุ่มใช้วิธีการเลื่อนสุ่มเหรอ
คือมีคน แบบว่า ทักมาขอเนี่ยขอ ไลฟ์ด้วยคือยังไงวะ
เอา request มีคน request เข้าไปเหรอ
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าแต้มมาช่วยดิ
แต้มแต้ม
เรียกแต้มมาช่วยดิ
แต้มคือใคร
อันนี้คือรู้จักเหรอ
รู้
อ๋อ
ได้ครับคุณไปทำงานไปเรียนก่อนนะครับ คือ
พี่
ไม่เป็นไรค่อยมาดูก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้เซฟไลน์ ก็
เอา
นั่นแหละ
เอา แล้วพี่บอกก็มาตอนคนเขาเรียนทำงานกันเนี่ยเนาะ
แต่ไม่ได้เซฟคำเชิญนะครับคือผมจะทำไงดีผมจะสุ่มยังไงอ่ะ
มันสุ่ม
มาดูกันนะฮะว่าตอน
เรามันได้มันสุ่มแค่แบบ retweet ของที่ตัวคุณน่ะแต่ถ้าสุ่มในแฮชแท็กอะบางทีมันยาก
จะไปจบที่จุดไหน ก็เลื่อนปีจึก ปีจึก
เฮ้ยคุณช่วยผมทีคือ ใครก็ได้ ใครที่พร้อมจะอธิบายก็ เข้ามา ได้เลยครับ เดี๋ยวผมหาก่อน
โอ้ยแดดสองตาโอ้แดดแรงมากทุกคน ใช้แดด แดดนะเนี่ยแดดมากเลยอะ
ไม่ได้เลยเลย <laughs> คือมันทำยังไงคือเนี่ย คือผม จะสุ่มอ่ะ
มันสุ่มจากที่วอทวิตไหมล่ะอันนั้นคือได้เลย
คือยังไงอ่ะ
มีก็คือสุ่มจากที่พี่วอทวิตวันนั้นไปอ่ะ23มั้งอ่ะ
ก็ไปดูใน mention ใช่ไหมไปเลือกเอาใน mention
ไม่ได้มันต้องสุ่มจากแฮชแท็กนี้
แต่ แฮชแท็กใช่ไหม
คือ
เขาแจกกี่บาทนะ23 บาทกี่คนนะ
คือเอาระบบ manual อีกครั้งเหรอผมจะได้ไปอัดคลิป
ก็แมนนวลก็ไหนๆก็ไลฟ์แล้วก็
เขาแนะนำว่า พิมพ์ Google นะครับสุ่ม หาให้หน่อย
นี่หาอยู่
เอ็นดู
ส่วนมากมันมีแต่แบบ
เอ็นดูเขาเนาะ
มันมีแต่เว็บอันเนี้ย เว็บ Retweet Lost Lottery อันเนี้ยเขาสุ่มจาก Twitter
ได้แล้วผมก็พิมพ์แฮชแท็กเข้าไปเลยเหรอ
ต้องใช้ระบบเข้ามาช่วย
เนี่ย
อ่ะได้แล้ว
ไหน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 แล้วโดนทำได้เหรอ
กระจอกจริงๆคือพิมพ์แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าได้เลยไหนชื่อแฮชแท็กอะไร
ไหนมาดู แฮชแท็ก
พิมพ์ในนี้ดิเอาอันนี้ดีกว่า
ไหนมาดู
เขาต้อง search ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
เป็นภาษาไงนะ
ตรงนี้
<laughs> ตรงไหน
นี่ไงเมื่อกี้เจอแล้ว
ฟิลเตอร์หมอกเหรอ คือกล้องหน้าเป็นไรไม่รู้
ฟิลเตอร์หมอก
เอ้ยเป็นภาษาไงวะ อ๋อโอ้โห
กูใช้ iPad ไม่เป็นดอกโอ้
ไม่ใช่แบบโอ้โหแบตก็เหลือห้า
save พลังงานครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด
อ่า
มันบอกจำนวนคนได้เลยปะ
ไม่ลง ก็
อ๋อใช้เสื้อเช็ดจ้า
วอ
นะ
ก็มี
วาน่ารัก
เฮ้ยผม
ฟิลเตอร์หมอกเหรอ
ทำได้ละเดี๋ยวผม
ชื่อ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปอัดคลิปก่อนถ้างั้น
วาน่ารัก
ว่าน่ารัก
20 จี
เราคงต้องไปแล้วล่ะครับ
H
อ๋อ
หรือ
B
อ๋อจะไปอัดคลิป
หรือจะให้ผมแบบโพสต์
B D
อีกครั้งหนึ่ง
แค่ รายชื่อผู้โชคดีแล้วก็ไม่ต้องอัดคลิป
อัดก็ได้จะได้เห็นความน่ารักนะฮะ
เราเลือกจำนวนไงวะ
อัดเถอะ
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะครับ
<laughs> อยากเห็น reaction เวลาพี่วอ
อ๋อ
ซ้อมสุ่มผู้โชคดีก่อนถ้าได้แล้วเดี๋ยว
สุ่ม
ทำไง
อัดคลิป
<laughs> ซ้อมด้วย
แก๊สได้ปะ
ถือว่าเป็นการเรียนรู้ครั้งหน้าจะได้มีระบบ ในการสุ่มเป็นตัวเลือก
อะไร เอ้า อ๋อนี่มันอันนี้คือ
เนี่ย ก็ได้แค่คนเดียวอันนี้ได้คนแรกมาละเราต้องเอาต้องมี23
อ่ะคนแรก
มันจะไม่เร็วกว่า
คน
<laughs> มันแบบมันช้ามันได้ทีละคนเลยเหรอ
เขาน่าจะเลื่อนเอาจิ้มเลื่อนจิ้มเลื่อนจิ้มแบบ
แล้วจำชื่อคนนี้ไว้เลยกูจะคลิกอีกทีนึง มึงจำชื่อไว้นะ ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ถ่ายไว้
ถ่ายคลิปมาแล้วนะ
ไม่ถ่ายอันนี้ไว้มึงอันเดียวพอ
ทำเป็นรูป
เช้า
พอแล้วก็
น่ารักนะ
เสียงพ่อหรือเปล่า
อ่ะได้แล้วกดรัวๆได้กดรัวๆได้
ไม่ใช่ครับ พ่อผมอยู่ไอ้นี่วาปี
กดรัวๆได้
แบบเริ่มทีละคนเลย
ถ่ายคลิป 23
อ๋อแล้วก็รวมกัน
คนละพ่อไหมล่ะพ่อ คนละพ่อไหมล่ะพี่
เราเริ่มใหม่เดี๋ยว
เออเริ่มใหม่แล้วคนแรกอะเมื่อกี้ผม
<laughs> นี่นะครับ
เมื่อกี้กูสอง เฮ้ยเราอยู่เพิ่งถ่ายคนนี้ดิเดี๋ยวคนนี้มา
ไม่ได้ อ๋อ เออมา
เดี๋ยวถ่ายคลิป23 คนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในนั้นดูในทวิตเตอร์
คือผมซ้อม
ถือว่าคนนี้เป็นคนแรกเลยแล้วกัน
อย่าพึ่งเลยเดี๋ยว
ต้องให้พี่วอลเป็นคนจิ้มสินะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โดนมันจิ้มไม่ได้ปะ
โอเค ไปเลย กดลงมา
อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอกดถ่ายคลิปก่อนสิ พี่วอลถ่ายคลิปก่อน เนี่ยคนแรกมาละ
โอ้ยเอ็นดูความน่ารักเนา
เนี่ยคือคนแรก
อ๋อ
ะน่ารักจังเลย
ได้แล้ว
ผมเริ่มยาวแล้วนะเนี่ย
ได้แล้ว
คือเราอัดต้องอัดวิดีโอใช่ไหม
แขบใครอะ
ก็ได้วิธีแล้วนะครับ เฮ้ยหรือเราจะใช้แบบ ผมว่า โอเคผมไป
อ่ะ
อัดคลิปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับแม้ว่าจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรจากทุกคนเลย
ได้ ได้ชมความ
ได้
น่ารักความ
ใช่
ก็
เด๋อนิดนึง
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ครับไปทำงานไปเรียนด้วยนะ นั่นแหละครับ ต้องไปเรียนแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ครับ ต้องไปแล้วฮะ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Adios ดาว โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับไลฟ์สั้นๆอ๋อจุดประสงค์ของเขาที่มาไลฟ์ก็คือจะมาแจกตังค์ที่เคยพูดไว้ตอนวันเกิดใช่ปะถูกแหละ ตอนวันเกิดเนาะ ที่ว่าจะมาแจกเงิน ก็คือหาวิธีแจกไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะแจกด้วยวิธีไหนดีโอ้ยเอ็นดูเนาะ ก็สำหรับใครที่ได้รางวัลจากพี่วอมีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแบบกรุบกริบน่ารักนะคะทุกคนก็โอเคสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมีก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะไม่รู้ว่าเขาโพสต์แจกยัง ตอนที่คลิปนี้ลงอาจจะแจกไปแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้มิกต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มิกหน่อยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย